สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะว่าดาวพระอาทิตย์มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีในวันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนปีหกห้านั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวังลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าจะเห็นได้ว่านะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมนะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้โคจรย้ายราศีนะคะจากภพสุภะเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านและก็อยู่ตรงนี้นะคะไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนปีหกห้านี้และ ในเมื่อนะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้มีความหมายก็คือภพสหัชชะภพสหัชชะก็หมายถึงนะคะคนรอบข้างการเดินทางระยะสั้นๆการติดต่อสื่อสารนะคะเป็นผลดีสำหรับของท่านมากๆในเรื่องต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นการงานของท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะบางท่านนะคะอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆหรือบางท่านนะคะอาจจะทำธุรกิจเป็นเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปออนไลน์อย่างนี้นะคะก็จะส่งผลดีให้ท่านเป็นอย่างมากเลยและในวันที่แปดเมษายนปีหกห้านะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงเป็นเจ้าเรือนของภพการงานของท่านและอีกภพเรือนหนึ่งนะคะก็หมายถึงปัตตนินั้นก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานเช่นเดียวกันและก็อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะและดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรค่ะมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะจากตรงจุดนี้นะคะในเมื่อนะคะดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในภพการงานและดาวพระพฤหัสก็อยู่ในภพการงานเช่นเดียวกันดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆเลยนะคะดาวการงานได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะตั้งแต่นี้ไปเลยนะคะคือวันที่แปดเมษายนไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคะท่านจะจับอะไรท่านจะทำอะไรทุกอย่างนะคะมีความมั่นคงขอเพียงอย่างเดียวว่าท่านลงมือกระทำหรือยังนะคะท่านจะได้มากได้น้อยเพียงใดการงานท่านจะเด่นจะดีหรือส่งผลดีให้ท่านในเรื่องของผลประโยชน์ส่งผลดีในเรื่องของการเงินท่านมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความขยันและอดทนของท่านและท่านจะลงมือกระทำหรือยังนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ยังมีความหมายก็คือภพปัตตนิค่ะภพปัตตนิก็หมายถึงคู่ครองคนรักของท่านก็แสดงว่านะคะคู่ครองคนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในเรื่องการงานถ้าท่านกับคู่ครองนะคะมีเกณฑ์การทำธุรกิจร่วมกันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้ หรือตรงจุดภพปัตตนินี้นะคะยังมีความหมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนและในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีหุ้นส่วนที่ดีมากๆค่ะช่วยเหลือในเรื่องการงานและก็ทำให้การงานท่านประสบความสำเร็จหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปมี connection ด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะก็มีความช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนะคะ ถ้าในเมื่อบริษัทนะคะมีความมั่นคงการงานของท่านก็ย่อมมีความมั่นคงจริงไหมคะจุดใหญ่ใจความที่สำคัญมากๆก็คือดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะยังอยู่ในเรือนมรณะของท่านดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนมรณะท่านจะทำอะไรนะคะก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีความอดทนท้อแท้สิ้นหวังนะคะไม่มีความอยากจะทำอะไรแล้วเบื่อเบื่อนายนายเซ็งเซ็งกับชีวิตอย่างไรก็ตามนะคะในเมื่อพยากรณ์ไปแล้วนะคะว่าท้องฟ้าเปิดดวงดาวเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเปิดหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่านท่านจะทำอะไรนะคะก็ประสบความสำเร็จเพียงแต่ท่านจะทำหรือเปล่านะคะคำพยากรณ์ของจิรานะคะไม่สามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่จิราพยากรณ์ไปได้นอกจากตัวของท่านเองนะคะ และในเมื่อนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะอยู่ในภพการงานของท่านและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้ท่านจะทำงานอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเต็มๆต่อจากนี้ไปนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความเห็นดีเห็นงามกับความสามารถของท่านช่วยดังช่วยผลักท่านให้ไปสู่จุดหมายที่สูงเด่นนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะคะเลิกท้อแท้ใจเลิก หมดกำลังใจเลิกเบื่อเบื่อนายๆกับชีวิตนะคะสร้างพลังให้กับตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาทำได้แล้วนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ดังนั้นนะคะท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับดวงของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ